สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ TradingView ดูสองกราฟแบบง่ายๆนะครับ เพราะว่ามันจริงๆมันมีวิธียากๆก็คือ เออถ้าเป็นพวกอ่า ผมไม่รู้ว่า Windows สิบ นี่ทำได้หรือเปล่านะ แต่บน Mac โอ เอส เนี่ย มันจะสามารถ split แบ่งหน้าจอได้นะครับ อ่าจริงๆเขาเรียกถ่ายอ่ะ อ่าแต่ว่า สำหรับไอตัว แอปพลิเคชันเก่าๆอ่ะหรือว่าบางทีการที่เราจะต้องมานั่งจัด แท็บเองเนี่ย มันยากใช่ไหมมันไม่ง่ายเหมือนเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูใช่ไหมผมกดคลิกทีเดียวได้เลย ชึบ ชึบอ่ะ เราสามารถเห็นกราฟ TradingView สองกราฟได้ ในเวลาแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็สามารถเลือกคู่เงินที่แบบมันไม่เหมือนกันได้ด้วย นะ วิธีการทำเนี่ยทำยังไง ก็ วิธีการใช้งานผมทำให้ดูเนาะว่าเรากดแค่คลิกเดียว ก็ใช้ได้แล้ว เนาะ เพียงแต่ว่าเราเปิดแท็บขึ้นมาสองแท็บนะครับ เป็นคนละคู่เงินกัน แล้วก็ ใช้ extension ของ Chrome นะครับ ที่ชื่อว่า Tile Tab V นะครับ จริงๆมันมี Tile Tab เนี่ยมันมีของอันอื่นด้วยนะ ลองไปหาดูแล้วก็ลองใช้ดูนะครับ วิธีการใช้มันก็ไม่ง่ายง่ายๆ ลงไปโหลดใน Chrome Google Store นะครับ แล้วมันก็ จะใช้ง่ายๆอย่างเงี้ยแหละ แล้ววิธีการใช้มันก็ มันจริงๆมันมีลูกเล่นหลายอย่างนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ก็จะเป็น layout เห็นนะ มันจะมี layout หลายอย่างเลย แต่ว่านี้ต้องไปลองกันเองนะครับ เพราะว่า ผมผมใช้ฟีเจอร์นี้บน Windows เท่านั้น นะ บน Mac มันมีมันมีระบบของมันอยู่แล้วที่สามารถถ่าย กราฟอย่างนี้ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินไปซื้อ TradingView แพงๆอะนะ แต่ถ้าคนที่ใช้ระบบปฏิบัติการที่มันไม่มีเนี่ยก็ใช้เนี่ยแหละครับ ใช้ Chrome แล้วก็ใช้ extension ของ Chrome ที่ชื่อว่า Tile Tab V นะครับ โอเค ยาวแล้ว นะ ลองดูแล้วกันครับ ใช้ง่ายๆครับ สวัสดีจ้า